Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดคุณลิซ่านะคะ คุณลิซ่านาแก่ค่ะ
อธิษฐานเร็วอธิษฐานเร็วพี่เค้กอยากได้อะไร
อยากได้ห้าร้อยหกลุงดำ
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรคะ
ไอแพดแน่ๆเลย
อ้าวหนูรู้อ่ะ
อ่าลิซ่าอยากได้ iPad นะคะ
แล้วลิซ่าแสมดำอยากได้อะไร
ลิซ่าแสมดำอยากได้อะไรคะ เย้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง ไหนโชว์โชว์ได้อะไรคะได้อะไรคะโอ้โหได้ตังค์ด้วย
จูมิกแล้วจูมิกมีอะไรให้พี่เค้ก
โอ้โห
กี่บาท
ห้าร้อยห้าร้อย
พอซื้อ iPad ไหม
พอซื้อ iPad ไหม
โอ้โห
ได้ห้าร้อยบาท แล้วก็ลุงดำห้าร้อยบาทเป็นหนึ่งพัน
เย้
ย่าพรุ่งนี้หนูไปนะ
เดี๋ยวลิซ่าก็ไปเดบิวต์
ได้แบ่งกินแบ่ง
โอ้โหขนมเค้กน่าทานมาก ๆ เลย
กันเลยแบ่งกันกินเลย
เย้ กินขนมเค้กได้แล้วค่ะ เราจะมาดูเด็กกินผักนะคะ โอ้ยเด็กคนนี้ชื่อน้องเค้กค่ะ โอ้ยใส่อะไรบ้างคะใส่ปลาหมึกด้วยโอ้โห แล้วใส่อะไรอีกคะ
ไม่กินผัก
ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลยนะคะกินคลีนค่ะโอ้โห โอ้โหวาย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 ยัดเข้าไปได้ไงเนี่ย ว้ายจ้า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 ระวังติดคอนะคะพี่เค้ก อุ้ย กลัวติดคอนะคะเอาเป๊ปซี่ใส่ลงไป เอาเป๊ปซี่กินลงไปอีก โอ้โหสุดยอดไปเลยยกนิ้วให้ตัวเองหน่อยค่ะกินผักเยี่ยมมาก ทำไข่นกกระทาง่ายมากเลยนะคะซื้อครกมาอันนี้อันนี้ครกหินหรือครกเหล็ก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ครกครกเหล็กนะคะครกเหล็กมันจะร้อนนะคะแล้วเราก็เอาเตาเนี่ยค่ะเตานะคะเตาใส่ถ่าน ใส่ถ่านพอก่อไฟให้ร้อนๆก็เอาน้ำมันใส่นะคะ
อันนี้ได้
เอาน้ำมันใส่แล้วก็ กันกันไข่ติดแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะโอ้ยน่ากินมากเลย
ต้อง
โอ้ ตอนนี้พี่เจจูกับพี่เค้กช่วยกันนะคะสองคนค่ะขายฟองละสองบาทค่ะ
โอ้ย ระวังนะลูก
อุ้ยหอเจาะหน้าเจี๊ย
อันนี้ได้ลูก
ขนมครกไข่นกกระทาค่ะอร่อยมากเลยฝีมือพี่เจจูกับพี่อะไรคะ
พี่เค้กค่ะ
พี่เค้ก อ๋อตอนนี้พี่เค้กบอกว่าจะขายแล้วนะคะขายขายเท่าไหร่คะพี่เค้กขายฟองละเท่าไหร่คะ
ฟองละสองบาท
ใช่ขายฟองละสองบาท ได้กำไรนิดเดียวนะคะเพราะว่าค่าถ่านยังไม่ได้เลยค่ะซื้อมาก็ ห้าสิบฟองหกสิบบาทแล้วนะคะจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ย พี่เจจูคุณย่าขอซื้อยี่สิบบาทนะคะได้กี่ฟองคะยี่สิบบาท
ไม่ได้คนกตัญญู
ฟองละสองบาทยี่สิบฟองได้กี่บาท
ฟองละห้าบาทดีกว่า
โอ้ยห้าบาทใครจะซื้อเอ้ยพี่เค้กขาใครจะซื้อคะห้าบาท
ฟังอยู่
โอ้โห ขายดีมากๆเลยดูดิไข่เต็มเลยเนี่ย โอ้เปลือกไข่เต็มเลยตอนนี้พี่เจจูตั้งใจมากเลยนะคะ
คน คนทำ คนทำยังไม่ได้กิน
คนทำยังไม่ได้กิน
พี่เจจูระวังโดนอันนี้นะมันร้อนมาก
<laughs> คนกินไม่ได้ทำคนทำไม่ได้กิน เอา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 
กินก่อน
เดี๋ยวคุณย่าเหมาอ่าตอนนี้ตอนนี้คนทำได้กินแล้วนะคะ โอ้ยเป็นยังไงคะรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ไม่ต้องเติมซอสอะไรเลยก็อร่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าฝีมือคนทำใช่ไหมคะเนี่ย เออสุดยอดเชิญนะคะไข่นกกระทาฟองละสองบาทค่ะ นี่ฟองแรกเลยนะคะโอ้ยร้อนร้อน
เนี่ยสามฟองนี้พี่เจจู
อืม
เอาไข่มาให้
อร่อย ไข่นกกระทาขนมโคไข่นกกระทาค่ะ โอ้โหหอเจาะหน้าเจี๊ยะ
เฮ้